วันนี้ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ สัญจร โอ้ย เขาเรียกว่าสัญจร สัญจรมาไกลเลยจากใต้ขึ้นมาทางอีสาน ไม่ได้มานานแล้วเกือบสองปีแล้วนะเนี่ย วันนี้ผ่านมาลำตะคองนะฮะ โอ้ ดูเส้นข้างบนเป็นยังไงบ้างเนี่ยนะฮะ ก็ทำใหม่เป็นมอเตอร์เวย์ ผมวิ่งเส้นล่างนะฮะ ข้างบนเขายังไม่เปิดให้วิ่ง หรือเปิดแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่งมา เพิ่งมา อ่ะ ดูวิวทิวทัศน์ไปนะครับ วันนี้พามาเลาะ เขาเรียกอะไรเนี่ย เลาะ เลาะ เลาะแถวลำตะคองเข้าสู่โคราช นะฮะ เปิดมาภารกิจนิดนึงนะ ด่วนจี ไปรษณีย์จ๋า เป็นเส้นนะฮะ ที่จากสระบุรีน่าจะไปลงถึงนู่นเลยนะ โคราช แต่ว่าจุดของโคราชเนี่ยลงตรงไหนหนอ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกัน ก็ถ้าเปิดใช้เส้นทางข้างบนนี้ก็น่าจะคล่องตัวนะฮะ เพราะว่ารถที่ มุ่งสู่ภาคอีสานนะฮะ อาจจะไปทาง เอ่อ อีสานตอนบน อีสานตอนล่างนี่ก็วิ่งเส้นนี้ได้สบายมากขึ้นนะฮะ รถค่อนข้างเยอะ แต่ช่วงลำตะคองอ่ะ น่าจะสวยนะครับผมว่า เอาล่ะ เราจะเข้าเขต ลำตะคองแล้วนะฮะ ดูมอเตอร์เวย์ด้านบนนะ มอเตอร์เวย์ด้านบนนะฮะ ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะนะ แต่ว่าไม่มั่นใจว่าเขาปล่อยให้รถขึ้นไปวิ่งยัง ผมวิ่งด้านล่างนะ เดี๋ยวผ่านนู่นล่ะเขื่อนลำตะคองนะฮะ วิวที่เขาบอกว่าค่อนข้างสวย น้ำเยอะหรือเปล่าไม่มั่นใจว่าช่วงนี้ ใครมีโอกาสได้มาทางนี้นะฮะ ก็ลองดู ลองมาใช้บริการดู ผมไม่ใช่คนแถวนี้นะ <laughs> อดีตใช่ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมา เขาวิ่งสบายนะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วล่ะ ถนนข้างล่างเนี่ย มันจะวิ่งสบายอยู่ เข้าใจว่าด้านบนนะ ถ้าเกิดว่าใครวิ่งเนี่ยนะฮะ วิวบริเวณแถวลำตะคองเนี่ยคุณก็จะได้เห็นแบบ ชัดเจนเลย ลอยให้ดูกันยาวๆ สถานีวิจัยลำตะคองด้านซ้าย นะด้าน ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น ลำตะคองแล้วล่ะนะฮะเป็นเขื่อนลำตะคองน้ำก็ค่อนข้างจะ เยอะอยู่นะนะฮะถ้าเกิดว่าคนอยู่ข้างบนเนี่ยถนนลอยฟ้าข้างบนนี่ก็ จะมองเห็นบรรยากาศนะฮะของลำตะคองได้ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งด้านล่างนะฮะก็ไม่ค่อยจะได้เห็นอะไร ด้านซ้ายมือเป็นสวนท้าวสุรนารี นะก็ถือว่ามาพักได้ โรงไฟฟ้าลำตะคองก็จะอยู่ซ้ายมือเหมือนกันนะฮะ ท่านดูข้างบนนะมันจะมีถนนลอยฟ้าที่เรามองจากด้านล่างนะฮะขึ้นไปเนี่ยนะฮะก็จะเห็นชัดเลย เอาแล้วเอาแล้วนครศรีธรรมราชลาวนึกว่ามีอยู่คันเดียว <laughs> ทางใต้ทางใต้แหมนานๆจะเห็นอีกคันหนึ่งเพื่อนร่วมทางจากฝั่งนู้นนะ นะฮะมามาด้วยกันเอาเอามาด้วยกันมาด้วยกัน ผมแค่แค่สงขลานี้ <laughs> มิวเซเว่นนครศรีธรรมราช มาไกลนะฮะมาไกลใกล้ๆกันนะสำหรับผมนะ ผมจากใต้มาผมว่ามานี่เลยนะฮะ มาแถวอีสาน เดี๋ยวผมจะแวะเข้า บริเวณศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้จะเป็นจุดพักรถนะฮะ ดูว่าที่นี่น่าพักผ่อนมากน้อยแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวไปไหว้พระอุบลบันดาลประทานพรหน่อย ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของลำตะคองนะฮะ เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศของเขื่อนลำตะคองนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นประตูสู่อีสาน นี่เลยนะฮะมีคนแวะกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ พาเดินดูนะฮะ ก็มีมาตั้งวง พักผ่อนนะฮะทานข้าวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ เอ่อเป็นครอบครัวดี น้ำยังคงเยอะอยู่นะ แต่ว่าหญ้าอาจจะ แห้งแล้งหน่อย ก็ถือว่าเป็นศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองนะครับที่ใครที่ เดินทางไกลผ่านมาแถวนี้ก็ แวะได้ อ่ามีกังหันด้วย หมุนติ้ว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 อยู่ นะกังหันอยู่ด้านบน โอ้ยฟินอยู่ด้วยล่ะ อ่ะนี่เป็น ประตูสู่อีสานที่ เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะฮะที่ลำตะคอง ผ่านมาก็มาแวะได้ ใกล้ๆกันนะนะฮะนี่ผมว่า น่าจะคุ้นชินกันดีนะนะฮะนชาตินะฮะพลเอกชาติชายชุนวัน นายกรัฐมนตรีคนที่คนที่เท่าไหร่คนที่สิบเจ็ดนะฮะ เนี่ยก็จะบอกความเป็นมาเป็นไป หมดเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ศูนย์บริการทางหลวงลำตะคองนะฮะ วันวันนี้เจอทางภาคใต้สองคันแล้วนะนะฮะเจอนครศรีธรรมราชเจอตรังเมื่อสักครู่หนึ่ง มาเป็นเพื่อนกันนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นศาลาพักผ่อนนะครับ ด้านล่างก็ยังคงมองให้เห็นเป็นวิวของลำตะคองอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะฮะตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ เขาเรียกว่าอะไร นะฮะเป็น เอ่อ อีอย่างน้อแบบที่เนี่ย ลืมพ้นเลย พาเดินชมนิดหน่อยก็แล้วกันนะฮะ อ๋อเขาเรียกว่าศูนย์สารสนเทศลิปตาพัลลภ นะครับมีอะไรมั่ง เดี๋ยวค่อยไปดูเอา มีต้นตาลมีลูกอ่ะเนี่ยกำลังออกลูกมั้งกมแปดห้า ใกล้หวยออกแล้วเนี่ย วันนี้พามาคร่าวๆก็แล้วกันอะไรผ่านที่น่าสนใจก็ก็พามามาชม อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรฮะเหมือนกับคล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์นะ พาเดินดู โอ้ยไม่ได้มานานแล้วเนาะ เขาจะมีประวัติให้นะเป็นประวัติที่พักริมทางลำตะคองสวนนาชาติ เนี่ยใครมาทางนี้ก็สามารถจะแวะพัก พักผ่อนนะฮะพักรถพักคนในการเดินทาง เนี่ยผมจะไปที่นี่นะฮะผมจะไปที่นี่ แต่ก็จะต้องผ่านอันนี้ด้วยนะ โคราชด้วย จะเป็นจุดชมวิวด้านนอกนะฮะ เนี่ยคุณมาถ่ายรูปตรงนี้คุณก็จะเห็นบรรยากาศของ เขื่อนลำตะคอง ห้องน้ำห้องท่าพร้อมเลยนะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นกังหันลม อืม วันนี้เดินทางมาจากปักธงชัยนะฮะนครราชสีมาจะเข้าวังน้ำเขียว วังน้ำเขียวนี่เอ่อไม่ได้มานานเหมือนกันนะฮะตอนนี้อยู่บน เขาเรียกอะไรเนี่ยบนเขาละนะฮะที่จะเข้าวังน้ำเขียวภูหลวงวังน้ำเขียวอะไรตรงนี้แหละนะฮะ ก็ ลองดูเส้นทางนะฮะ พาดูเส้นทางก่อน ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักนะครับ มีภารกิจนะฮะที่วังน้ำเขียวนะฮะที่จะไปทำบุญนิดนึงนะครับ แล้วก็จะลงไปทางใต้นะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าวังน้ำเขียวที่เคยอยู่เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ผมไม่ได้มานานนะเนี่ยเป็นหลายปีเลยนะครับอ่ะ ลองดูนะครับ ถนนเส้นทางเป็นยังไงบ้างนะฮะก็โอเคนะ นะฮะขับสบายนะฮะ ตอนนี้ก็ยังอยู่บนเขานะฮะจากปักธงชัยเขาปักเขาเรียกน่าจะใช่นะ น่าจะเรียกเขาปัก เส้นสามศูนย์สี่นะฮะเส้นสามศูนย์สี่ ผมมาเนี่ยทางก็กำลังทำอยู่เล็กน้อยนะครับ บรรยากาศสวยงามนะฮะถ้าใครมาวังน้ำเขียวเนี่ยก็มาดูเขาบอกว่าเป็นแหล่งโอโซนที่ดีเหมือนกันนะฮะที่นี่สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยใช่ไหม เห็นเขาพูดเอ่อเป็นการเปรียบเทียบอะเนาะ แต่อากาศดีนะฮะที่วังน้ำเขียวเนี่ยนะฮะผมอยู่ประมาณ สามสิบ ปีละ ก็เรียกว่ากลับบ้านเก่า <laughs> กลับบ้านเก่ามาเยือนถิ่นเก่าโอ้ กลับบ้านเก่าเนี่ยคนตีความหมายไปนู่นเลยนะผมยังไม่ไป บาปยังเยอะอยู่ รีวิวเส้นทางจากปักธงชัยมาวังน้ำเขียวให้ให้ให้ดูก็แล้วกันเนาะว่าบรรยากาศสองฝากฝั่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ยังอุดมสมบูรณ์อยู่นะนะฮะ สองฝากฝั่งเนี่ยก็จะมีสินค้าชุมชนนำมาขายนะฮะโดยเฉพาะหน่อไม้นี่มีเยอะเลยนะถ้าใครชอบหน่อไม้เนี่ยลองลองผ่านมาแวะซื้อได้นะครับ สองข้างทางบนเขาปักนี่แหละ จริงๆแล้วแหล่งท่องเที่ยวที่วังน้ำเขียวเนี่ยก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะนะฮะหลายๆท่านมาเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ มากันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อากาศดีนะฮะยิ่งช่วงหน้าหนาวนี่หนาวจริงๆหนาวจับใจเลย ต้องหาคนมาอยู่ข้างๆนะฮะ จะได้รับไออุ่นบ้าง ข้างหน้าซ่อมแซมบำรุงทาง อีกห้ากิโลนะฮะถึงวังน้ำเขียว พ้นจากเนินนี้นะฮะเดี๋ยวก็คง จะ เอ่อลง ลงเขาละ นะครับ ใครที่มาช่วงนี้ก็ระมัดระวังหน่อยกันละกันเนาะนะฮะกำลังทำทาง ก็ลงจากเขามาแล้วเนาะนะฮะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่วังน้ำเขียวเดี๋ยวผมจะแวะปตทนิดนึงนะครับ ก่อนจะแวะปตท ไทยสามัคคี กับปตท อันไหนถึงก่อนน่าจะไทยสามัคคีถึงก่อน มั้ง ไปดู ไปดูของกันนิดนึง มีของฝากอะไรบ้างนะครับ ช่วงนี้สตรอเบอรี่ก็มีให้เห็นอยู่นะ รีสอร์ทเยอะนะฮะรีสอร์ทที่นี้ค่อนข้างเยอะ จุดกางเต็นท์ก็พอมีสำหรับใครที่อยากกางเต็นท์ ผาเก็บตะวันเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติทับลานหรือจะเป็น เอ่อเขาแผงม้านะฮะจุดสกัดเขาแผงม้านะฮะก็จะน่าจะมีให้กางเต็นท์กันอยู่ เนี่ยฮะทางเข้าไทยสามัคคีแถวนี้เนี่ยก็จะมีจุดขายของฝาก เยอะ เยอะไหม พอได้อยู่นะเดี๋ยวเข้าไปดู หน่อย นี่คือตลาดไทยสามัคคีนะฮะของ วังน้ำเขียวเขา ผมมาถึงประมาณแปดโมงกว่าๆ
กินดูป๋าเนี่ยไม่กินดู ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ซื้อเขาขายถูกใจก็ว่าไป
อันนี้ก็พุทรานมสด
อันนี้พี่ห้าโลราคาส่งใหม่ๆเลยพี่
โลเท่าไหร่เนี่ย
มีแต่ราคาครับ
มีหลายราคา
มีเจ็ดสิบมีแปดสิบค่ะพี่
อืม
ถ้าเป็นห้าโลอ่ะ
ห้าโลอันนั้นสามร้อยห้าสิบจ้า
แล้วก็มีสามร้อยแหนมเห็ดก็ชิมได้
อืม
แล้วแต่ไซส์พี่ไซส์เล็กไซส์ใหญ่
มีเราชนะด้วยนะ
มีค่ะทุกร้าน
ผมถ่ายหน่อยนะ
ครับชิมเลย ขายได้ มันเผามันนึ่งก็มี
อ่าอันนี้หนูขายอยู่ร้อยแปดถ้าสองขวดหนูคิดที่สามร้อยค่ะ
เดี๋ยวผมจะชิมไวน์นิดนึงนะฮะไวน์วังไวน์วังเป็นคนชาววังฮะ
เป็นไวน์ มันมีมันมีกี่รส อ่าอันนี้จะทำจากองุ่นนะคะ ต่อไปจะเป็นลิ้นจี่นะคะ เราต้องชิมให้ครบทุกรสแต่รสชาติไม่เหมือนกัน ถ้าเป็นพวกองุ่นนี่ก็จะต้านอนุมูลอิสระ อันนี้จะเป็นลิ้น
ไอ้เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้
อันแรกจะเป็นองุ่นค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียงไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าเป็นกระชายก็แก้ปวดเมื่อย สตรอเบอรี่ พวกเบอร์รี่จะบำรุงสายตา ถ้าเป็นมังคุดตัวสุดท้ายนี่จะอ่าต้านมะเร็ง เพราะว่ามันจะมีประโยชน์กว่าอ่าพวกเหล้าพวกเบียร์ค่ะ เพราะว่าเขาหมัก
ผมเมาขับรถไม่ได้แน่เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ ส่วนมากองุ่นเนี่ยจะขายดี แต่ถ้าเป็นสรรพคุณเป็นยาหนูจะแนะนำเป็นกระชาย กระชายนี่จะแก้ปวดเมื่อย ทานวันละสองแก้วก่อนนอนเป็นยาค่ะ
ครับ
เพราะว่าไวน์
ชอบกระชาย
มากกว่านี้มันจะเมานะคะ อันนี้กระชายดำค่ะ อันนี้จะใส่น้ำผึ้งนะ โอ้ขอโทษค่ะ อันนี้จะใส่น้ำผึ้งมันจะเป็นไวน์หวาน ถ้าด้านบนนี่จะเป็นไวน์ฝาด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ก็จะเป็นสตรอเบอรี่
อืม
อ่ะลองชิมดูก่อน
นี่ไม่ได้ขอเขาถ่ายรูปเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไร
ถ่ายได้ใช่ไหม
ได้
ถ่ายไปแล้ว
เป็นสตรอเบอรี่
พอแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วเนี่ย
แล้วก็จะมีเอ่อ ลูกหม่อน ค่ะเดี๋ยวให้พี่ถือทิ้งขยะด้านนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็จะเป็นลูกหม่อน
เนี่ยฮะใครอยาก ดื่มไวน์นะฮะเป็นไวน์ผลไม้เพื่อสุขภาพ ร้านร้านอะไรเนี่ยร้านเหรียญทอง อยู่ตลาดไทยสามัคคีนะฮะ
สุดท้ายเป็นมังคุดนะคะ พี่พี่ชิมไวน์ฝาดไหมไวน์ฝาดนี่จะเป็นอ่าไม่หวานค่ะ
ใครชอบไวน์ก็มาตรงนี้นะฮะ
จะเป็นไวน์
นอกเหนือจากนั้นก็จะมี ข้าวเกรียบ
ใช่ ข้าวเกรียบก็ชิมได้ค่ะนี่เป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะทำจากเห็ด อันนี้จะเป็นไวน์ฝาดนะคะเป็นไวน์แดง สีมันจะไม่เหมือนกันกับไวน์หวานเพราะว่าตัวนี้จะไม่ใส่น้ำตาล ตัวนี้จะแรงนิดนึงแล้วถ้าเป็นกระชายดำก็จะแรง
เดี๋ยวเข้า มาไหว้พระนะฮะเหมือน นี่วัดบุไผ่นะ หลวงพ่อคูณนะฮะหลวงพ่อคูณวัดบุไผ่นะครับ เป็นหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่เลยนะฮะ อาจจะย้อนแสงกันนิดนึง
นี่ ทางหลวงแถวพี่ไม้นั่นนี่ เพราะว่าร้านไผ่ก็อยู่พี่ไม้
สนาบนคณะเนี่ยเชิญนะครับนะโจรานบุญกราบองค์หลวงพ่อ รับไปเลยนะครับดอกไม้
นี่ยังเนี่ย
ผึ่งใหญ่ครับ
ผึ้งใหญ่บ่
ครับผึ่งเดือนห้าครับ
โอ้ยไปหามาแต่ไสเนี่ย
ว้ายในดงคนแล้วป่ะ
ดงไสล่ะเนี่ย
เฮ้ยทั้งคนละครับเต้าตะปูนั่นนะครับ
อ๋อหาแต่ มือใดเนี่ย
อันนี้แต่เมื่อก่อนเนี่ยครับ ที่ผมบอก YouTube มานะ
อ๋ออีหลีบ่โอ้ย
ครับตีผึ่งวังน้ำเขียวเย็นจันละครครับผม
ซื้อช่องหยังกว่า
ไอ้ตีผึ่งวังน้ำเขียวเย็นจันละครครับ
ว้ายกดกดกดติดตามหน่อยเด้
ครับติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อ อ่า มันหาจังใดเนาะวิธีน่ะ
ไปโอ้มันเดินตามแม่มันนะครับ เดินตามตัวมันครับ
โอ้
ครับผม
ใส่ได้เนาะ
ครับใช้ได้ครับ
ใหญ่เติบนะเนี่ย
โอ้อันนี้อันนี้ยังน้อยครับ
อันนี้เดี๋ยวรับเลย
ใหญ่ใหญ่นี่ซ้ำ
ปกติ
เดี๋ยวไม่เอานะ
ใดอ่ะ
มัน
ครับนะรับไปเลยเอาคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดเอาทางนี้นะครับนะ
เป็นช่วงนี้เต็มเปี้ยเลยครับน้ำหวาน
อ๋อเต็มเปียเลยเนาะ
ผู้ใดมากเป็นหัวผมก็ตัดส่งไปให้
ดอกไม้หยิบเองเลยนะครับนะนี่หยิบชอบสีอะไรเลือก
ส่งไปให้เป็นหัวครับเป็นโล่ครับ
อืม
มักแบบใดติดตามส่งอันคอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวจัดให้ครับ
โมทนาบุญนะครับนะ
อ่า
เกิดการ
<laughs> ขายแพงบ่
อ่าโมทนาบุญนะครับนะ
บ่แพงครับ
สามล้าน
สามล้านครับ
โอ้โห โอ้นี่นี่คนหานะฮะคนหา
ครับมีค้นหาครับผม
คนหาผึ้งนี่แหละเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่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 เห็นนี่แหละนะฮะ
ครับ ชอบรังเล็กรังใหญ่เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
อืม
เมื่อวานนี้ก็ไปส่งเขาสิบสองโล
อ่า
เขาชอบเป็นหัวผมก็เอาไปส่งสิบสองโล
ก็โมทนาบุญกับท่านอบตได้
รายได้ดีไหม
ท่านนายกนะครับนะ
มันก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาครับ
อื
ครับ
ม
มันก็เรื่อยๆครับ
ช่วงที่เราไปหาเนี่ยเราไปหาช่วงไหนอ่ะ
ช่วงนี้ครับ
ช่วงกลางวันกลางคืน
ขอโมทนาบุญเลย
กลางวันครับ
อ๋อกลางวัน
ครับนะ
ครับเอากลางวันครับกลางวันแม่ไม่ตายตัวไม่ตายครับ
ผู้สูงอายุหรือว่านักเรียนผู้สูงอายุปีนี้เขามีโครงการนะ
อ๋อ
ถ้ากลางคืนตัวมันตายครับ
โครงการ
เราต้องมีชุดหาไหมเนี่ย
ไม่ไม่ชุดอย่างนี้นะครับ
เรียนผู้สูงอายุขององค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆตำบลนะครับนะ
เอ้า โอ้โหเดี๋ยวต้องไปดูนะ
ครับเข้าไปดูนะครับตีผึ้งวังน้ำเขียวเย็นจันละครครับ
เป็นการปกครองส่วนท้องถิ่น
โอ้โห
แต่บางที่
ครับผม
โอเคครับ
นี่นะครับนะ
คร
ขอบคุณครั
บขอบัคุณ
บ
เขาก็จะกำหนดว่า
ครับ
อ่านะฮะใครอยากจะดูผึ้งนะฮะวิธีการตีผึ้งการ
นักเรียนผู้สูงอายุเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ให้อายุสิบสองปี
เอ่อ ว่าเขาทำยังไงเนี่ยก็ไปดูได้นะฮะเมื่อสักครู่ฝากลิงก์ให้แล้ว
ที่อายุเกินไปนั้นน่ะเขาเอาไปฝากธนาคารก่อน พอหมดโครงการแล้วเราก็ไปเบิกอายุมา
ทำธุระที่วัดแสนสุขรัตนารามเสร็จนะฮะผมก็ใช้เส้นทางเขาแผงม้านะฮะเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพมหานครนะฮะอยากจะใช้เส้นทางนี้อยากจะเวียนมาดูว่า บรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เนี่ย สู่เขาแผงม้า เดี๋ยวจะเข้าสู่แถวอะไรอ่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด้วยด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็น Cup of Love นะฮะเมื่อก่อนนี่ดังมากนะฮะ ตอนนี้เป็นยังไงโอ้ยหาไม่คน โควิดก็อย่างนี้แหละนะฮะ ไม่ค่อยมีใครออกมาท่องเที่ยว สักเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆเนี่ยก็พักนะครับ อยู่ในช่วงสัญจรนะฮะ